ซีดีธรรมบรรยายชุด เล่าเรื่องให้โยมฟัง ชุดที่หนึ่ง โดย พระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ปยุตโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เรื่องที่ยี่สิบสอง ขยายความเรื่องศีล บรรยายเมื่อช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
เจริญพรโยมวันนี้ เล่าเรื่องให้โยมฟังคิดว่าจะพูดเรื่องศีล เพราะวันก่อนนี้พูดเรื่องศรัทธา ทีนี้จากศรัทธาที่เป็นข้อหนึ่งมาถึงศีลก็เป็นข้อที่สองในชุด วุฒิหรือธรรมะเครื่องเจริญ ที่แสดงถึงความเจริญของอริยสาวกห้าประการ นี่คำว่าศีลนั้นแปลว่าอะไร ก็ ความหมายของศีลนี้เบื้องต้นท่านก็ให้ไว้ตั้งหลายอย่าง แต่คำแปลที่ง่ายที่สุดนั้นแปลกันว่าปกติ ก็เลยมีผู้นำเอา คำว่าศีลนี่มาอธิบายในความหมายว่าปกติ คือ คนเราถ้ามีศีลรักษารักษาศีลนี่เรียกว่ารักษาปกติ สภาพที่เป็นปกติของตนของตน เป็นพระ ถ้าหากว่ารักษาศีลของพระก็เรียกว่ารักษาสภาพปกติของพระ ถ้าหากว่าไม่ปฏิบัติตามศีลก็ ไม่ใช่อยู่ในสภาพปกติของพระก็จะกลายเป็นประพฤติเหมือนชาวบ้านเป็นต้น หรือว่าแม้แต่ ชาวบ้านทั่วไปก็มีศีลของชาวบ้านอย่างศีลห้า ก็แสดงถึงความเป็นอยู่ปกติหมายความว่า ตามสภาพปกตินั้นคนเราก็ไม่ฆ่าแกงกันไม่เบียดเบียนทำร้ายกัน ไม่ล่วงละเมิด ทรัพย์สินกัน อย่างนี้เป็นต้นก็เป็นอยู่กันตามปกติ แต่ว่าเมื่อใดที่ทำอะไรผิดแปลกขึ้นมาละเมิดในสิ่งเหล่านี้ก็แสดงว่ามีอาการไม่ปกติเกิดขึ้น จากการทำให้ปกติของบุคคลหนึ่งก็ทำให้สังคมนี้ไม่ปกติ ความปกตินั่นก็รวมไปถึงว่าก็อยู่กันสบายๆมีความสุขไปด้วยมันก็สงบ แต่ถ้าหากว่าละเมิดศีลขึ้นมาแล้วก็ไม่เป็นปกติสุขไม่เรียบร้อยก็เกิดความวุ่นวาย แต่ที่ไม่ปกติอย่างนั้นมันก็เริ่มมาตั้งแต่จิตใจคน ก่อนที่จะแสดงออกมาภายนอกไม่ปกติจิตใจก็ไม่ปกติ ก็คือว่าเชื่อจิตใจปกติก็อยู่ธรรมดา ความคิดนึกทำอะไรไปตามเรื่องในชีวิตประจำวัน เกิดความโลภขึ้นมา จิตใจเริ่มไม่ปกติแล้ว แล้วก็ไปทำตามความโลภนั้นเช่นไปลักของเขานี่ก็ทำผิดปกติออกมาภายนอก หรือมีความโกรธในจิตใจก็ผิดปกติแล้ว แล้วก็ทำตามจิตใจที่ไม่ปกตินั้น ก็ไปฆ่าฟันเบียดเบียนคนอื่นทำร้ายเขา ก็เกิดความไม่ปกติขึ้นในหมู่ชนในสังคมเรื่อยไป ท่านก็เลยให้ความหมายของศีลในแง่หนึ่งว่าเป็นความปกติ ก็ให้มนุษย์ได้อยู่กันปกติ แล้วแต่ละคนละคนก็รักษาสภาพปกติของตน เมื่ออยู่เป็นปกติจิตใจเป็นปกติแล้วต่อไปจะทำอะไรก็จะคิดนึกในสิ่งที่ดีงามก็จะได้ทำได้ ถ้าจิตใจไม่ปกติแล้วก็จะฟุ้งซ่านวุ่นวายจะไปคิดทำงานทำการอะไรที่เป็นไปในทางดีงามก็ ถูกความรู้สึกความ มีกิเลสเหล่านั้นเข้ามาเบียดเบียนทำให้ เป็นไปได้ยากวุ่นวายไป แล้วก็นำไปสู่ความทุกข์ด้วย อันนี้ก็เป็นความหมายหนึ่งของคำว่าศีล นี้นอกจากนั้นศีลก็แปลว่า ความสำรวม ความระวัง ความสำรวมระวังก็คือว่า ให้รักษา ชีวิตการดำเนินชีวิตของเราให้อยู่ในสภาพปกตินั่นเองเพราะฉะนั้นที่ว่าสำรวมนี้ หรือระวังนั้นน่ะก็มาสัมพันธ์กับเรื่องความเป็นปกติเนี้ย เราก็ควรจะระวังรักษา ตัวของเราไม่ให้ล่วงละเมิดไม่ให้ทำสิ่งที่เป็นผิดร้ายทำให้เกิดโทษกับผู้อื่น อันนี้ก็มีความหมายของการเราสำรวมระวังซึ่งไปสัมพันธ์กับความหมายอีกอันหนึ่ง คือศีลนี้ ถ้าเราดูตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ในหลักที่เรียกว่าหัวใจพุทธศาสนาที่พระมักจะสอนในวันมาฆบูชา ท่านบอกว่า ไม่ทำชั่วทั้งปวงหรือเว้นจากความชั่วแล้วก็สองทำดีแล้วก็สามทำใจให้บริสุทธิ์อันนี้เราถือกันมาว่าเป็นหัวใจพระพุทธศาสนา ข้อหนึ่งที่ว่าเว้นชั่วนั่นแหละ ก็คือหลักที่เรียกว่าศีล ศีลก็อยู่ในหลักสามประการที่เป็นหัวใจพุทธศาสนาเป็นข้อที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นความหมายของศีลอันหนึ่งก็คือการเว้นจากความชั่ว ความชั่ว สามัญในโลกก็คือการเบียดเบียนกันของมนุษย์ เพราะฉะนั้นความหมายของศีลเบื้องต้นทีเดียวก็ได้แก่การเว้นจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ที่ว่าสำรวมก็คือระวัง กายวาจาใจของเราไม่ให้ไปเบียดเบียนคนอื่นไม่ให้ไปคิดร้าย เบียดเบียนทางกาย ทางชีวิตได้แก่ปาณาติบาต เบียดเบียนทางทรัพย์สินก็เรียกว่าเป็นอทินนาทานเบียดเบียนในเรื่องคู่ครองก็เรียกว่ากาเมสุมิจฉาจาร เบียดเบียนด้วยวาจาหรือคำพูดก็เรียกว่ามุสาวาท แล้วก็เบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนสติสัมปชัญญะตนก็คือข้อสุราเมรัย นี้ท่านให้สำรวมระวังก็สำรวมระวังที่จะได้ไม่เบียดเบียนไม่ล่วงละเมิด ความหมายของศีลความสำคัญก็คือนี่แหละคือการเว้นความชั่ว งดเว้นจากการเบียดเบียนกัน ต่อจากนั้นก็จะฝึกให้ ประณีตยิ่งๆขึ้นไป แต่ว่าศีลที่เป็นเบื้องต้นทีเดียวนะสำหรับ มนุษย์ทั่วไปท่านเรียกว่าเป็นมนุษย์ถ้าประพฤติปฏิบัติตามศีลห้าเราก็เรียกว่ามีมนุษยธรรม ก็คือเป็นคุณสมบัติของความเป็นมนุษย์เป็นขั้นต้น เมื่อมนุษย์มีมนุษยธรรมมีคุณสมบัติของมนุษย์แล้วต่อจากนี้ก็ทำความดียิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อเสริมความเป็นมนุษย์ให้เป็นมนุษย์ที่ดีงามตลอดจนกระทั่งเป็นมนุษย์ที่มีจิตใจเป็นเทพเป็นพรหมก็ได้อย่างที่ท่านเรียกว่ามนุษย์เทโวหรือจนกระทั่งเป็นมนุษย์ที่บริสุทธิ์เป็นพระอรหันต์ แต่ว่าถ้าเทียบในชีวิตของ การที่เรามีพระสงฆ์เป็นนักบวชแล้วก็คฤหัสถ์ เราก็เรียกศีลห้านี้ว่าเป็นคฤหัสถธรรมหรือธรรมะของคฤหัสถ์ ถ้าคฤหัสถ์มีธรรมะได้แก่ศีลเบื้องต้นนี้ห้าข้อก็เรียกว่ามีคุณสมบัติของคฤหัสถ์ที่ดี แต่ถ้าเป็นพระสงฆ์แล้วก็ถือว่าศีลห้าไม่เพียงพอก็ต้องบำเพ็ญศีลให้ยิ่งขึ้นไป ถ้าเป็นพระภิกษุก็ถือว่ามีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ถ้าเป็นภิกษุณีก็มีสามร้อยสิบเอ็ดข้อ เพราะฉะนั้นศีลก็เลยมี นอกเหนือยิ่งขึ้นไปกว่าเพียงศีลห้าเท่านั้นอันนั้นโดยมากแล้ว ก็เป็นข้อปฏิบัติเพื่อฝึกฝนตน เช่นว่า ศีลแปดของญาติโยมเนี่ยความจริงญาติโยมถือศีลห้านี่ก็เพียงพอที่จะเป็นคฤหัสถ์ที่ดีแล้ว แต่ว่าต้องการที่จะประพฤติปฏิบัติฝึกฝนตนให้ยิ่งขึ้นไปก็ถือศีลแปด ศีลแปดนี้ถ้าเรียกตามศัพท์ท่านจัดอยู่ในพวกวัด วัดคือข้อปฏิบัติพิเศษที่เราทำเพื่อจะฝึกฝนตนเองขัดเกลากิเลสของตนเองเพื่อเตรียมจิตให้พร้อมที่จะบำเพ็ญคุณความดีอื่นๆให้มากยิ่งขึ้น เพราะนั้นเมื่อมีศีลห้าแล้ว ถ้าเป็นพุทธศาสนิกชนก็ต้องการความเจริญในธรรมะ ก็อาจจะไม่หยุดอยู่แค่ศีลห้า ก็นำเอาศีลแปดแล้วก็ศีลที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปนั้นมาประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เจริญงอกงามในธรรม แต่อย่างไรก็ดีถ้าว่าตามวิธีปฏิบัติในทางธรรมแล้วท่านก็บอกว่า มีเพียงศีลห้าก็ เจริญในสมาธิปัญญาได้สำเร็จแล้ว เพราะว่าถ้าศีลห้านี้ประพฤติปฏิบัติถูกต้อง ท่านก็เรียกว่าเป็นอธิศีลเหมือนกัน อธิศีลนั้นเมื่อมีพร้อมแล้วก็เจริญในอธิจิตในอธิปัญญาต่อไปเป็นการบำเพ็ญไตรสิกขา หมายความว่าผู้มีศีลห้าที่ประพฤติปฏิบัติถูกต้องสามารถปฏิบัติบำเพ็ญไตรสิกขาให้บริบูรณ์จนกระทั่งบรรลุความเป็นอริยบุคคลได้ แต่ผู้ใดต้องการจะขัดเกลาตนเองให้ยิ่งขึ้นไปจะ นำเอาศีลแปดศีลสิบมารักษาท่านก็อนุโมทนาด้วย อันนี้ก็เป็นความรู้ บางอย่างเกี่ยวกับเรื่องศีล พอแล้วก็ที่ควรจะทราบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อย่างที่อาตมาภาพได้บอกว่าศีลนั้นก็มีความหมายอย่างหนึ่งว่าการงดเว้นคืองดเว้นจากความชั่ว ศัพท์ว่างดเว้นจากความชั่วนี้ท่านมี คำบาลีให้อีกอันหนึ่งเรียกว่าวิรัตหรือวิรติ วิรัตที่เขียนวอแหวนสระอิและรอเรือไม่หาอากาศต่อเต่าสระอิ วิรัตหรือวิรตินี่แปลว่าความงดเว้น ท่านให้รู้ว่าการงดเว้นที่เป็นศีลเนี่ย คนเราจะทำได้สามทางด้วยกัน เรียกว่าวิรัตสาม วิรัตสามก็คือหนึ่งสัมปัตตวิรัต งดเว้นในเมื่อไปประจวบเข้าเฉพาะหน้า หมายความว่าคนเรานี่บางทีก็งดเว้นความชั่วในเมื่อประสบเข้ากับสิ่งนั้นเฉพาะหน้า แล้วข้อที่สองสมาทานวิรัตงดเว้นเพราะได้สมาทานไว้ คือเราได้ตั้งใจถือศีลรับศีลไว้แล้วก็เลยปฏิบัติตามศีลที่ตนเองสมาทาน แล้วก็สามสมุจเฉทวิรัตแล้วงดเว้นโดยเด็ดขาดอันนี้อาตมาภาพจะอธิบายย่อๆที่จะได้เข้าใจหลักการประพฤติปฏิบัติตามศีลไว้ ข้อที่หนึ่งสัมปัตตวิรัตงดเว้นเมื่อประจวบเฉพาะหน้า หมายความว่าเราไปประสบ เหตุการณ์สถานการณ์ที่จะละเมิดศีลขึ้นมาเช่นว่า เราเดินไปเห็นของผู้อื่น ซึ่งโอกาสเปิดเต็มที่ว่าเราจะหยิบเอาได้ ตอนนี้ก็ เป็นช่วงเวลาสำคัญแล้วที่จะตัดสินใจเลือกอย่างไร นี่ในเวลานั้นถ้าหากว่าเราได้คิดขึ้นมาพิจารณาว่าโอ้นี่เราเป็นพุทธศาสนิกชน ไม่สมควรจะทำความผิดอย่างนี้การ ล่วงละเมิดกรรมสิทธิผู้อื่นเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม แล้วเราก็งดเว้นได้ หรือแม้แต่พิจารณาว่าเรานี่เป็นคนที่คนเขาเคารพนับถือไม่ควรจะทำความชั่วอย่างนี้ ก็งดเว้นได้เฉพาะหน้าในเวลานั้น โดยเหตุผลที่คิดขึ้นมาในบัดนั้นเองอย่างนี้ท่านเรียกว่าสัมปัตตวิรัตงดเว้นในเมื่อประสบ เหตุการณ์เข้าเฉพาะหน้า ทีนี้ประการที่สอง เราได้สมาทานศีลไว้ตั้งใจรับศีลเหมือนกับไปสัญญาหรือปฏิญาณไว้แล้ว ในเมื่อมาประสบ <coughs> ในเมื่อไปประสบเหตุการณ์เข้า เช่นอย่างที่ตัวอย่างเมื่อกี้นี้ไปเห็นของที่ สามารถที่จะถือเอามาเป็นของตนได้ แต่มาพิจารณาว่าเราได้สมาทานรับศีลไว้แล้ว เป็นคนถือศีลปฏิญาณบอกกับพระไว้หรือตั้งใจกำหนดใจไว้แล้ว เราก็ไม่ละเมิดศีลไม่ทำความชั่วนั้นอย่างนี้เรียกว่าสมาทานวิรัติ คืองดเว้นเพราะว่าได้ตั้งใจรับเอาไว้ถือเอาไว้อย่างนั้น และประการที่สามสมุจเฉทวิรัติงดเว้นโดยตัดขาด อันนี้ หมายถึงว่าไม่มีกิเลสในใจคือไม่มีความโลภความโกรธในหลงเหลืออยู่ ในใจเลยเพราะฉะนั้นก็ไม่มีกิเลสที่จะเป็นเหตุให้ทำความชั่ว ถ้าอย่างนี้แล้วท่านเรียกว่าเป็นเหมือนกับอัตโนมัติ จะไปประสบเหตุการณ์อะไรก็ตามที่จะทำให้ละเมิดศีลก็ไม่มีทางละเมิดเพราะไม่มีกิเลสที่จะเป็นเหตุให้ละเมิดและทำความชั่วนั้นๆ อันนี้เรียกว่าสมุจเฉทวิรัติ ได้แก่การงดเว้นความชั่วของพระอริยบุคคลโดยเฉพาะพระอรหันต์เพราะไม่มีกิเลสเหลืออยู่เลย เป็นว่าไม่ทำความชั่วโดยสิ้นเชิงอันนี้คือวิรัติสามอย่างที่เป็นความรู้ประกอบ เป็น หนทางในการที่จะถือศีล แต่ว่าถ้าสำหรับพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไปเนี่ยมักจะใช้วิธีสมาทานวิรัติที่งดเว้นโดยสมาทานไว้ด้วย แต่ว่าถึงแม้ไม่ได้สมาทานก็ยังมีสัมปัตตวิรัติคือใช้เหตุผลพิจารณา ถึงภาวะของตนเฉพาะหน้านั้นอาศัยหิริโอตตัปปะนั่นเองทำให้ไม่ละเมิดศีลไม่ทำความชั่ว นี่ก็เป็นความรู้บางอย่างที่อาตมาภาพนำมากล่าวเกี่ยวกับเรื่องศีล ก็อยากจะขอปิดท้ายด้วย คำสอนของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับความสำคัญของศีล พระพุทธเจ้าถือว่าศีลนั้นมีความสำคัญเหมือนกับเป็นพื้น พื้นแผ่นดินหรือว่าพื้นที่เรายืนเรานั่งเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร ท่านบอกว่าคนเราเนี่ยจะทำงานทำการอะไรก็ตามเนี่ย จะต้องมีพื้นเป็นที่เหยียบยันซะก่อน ถ้าไม่มีพื้นเป็นที่เหยียบยันแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ สมมติว่าโยมจะตัดกิ่งไม้สักกิ่งหนึ่ง ก็ต้องมีที่เหยียบเช่นมีพื้นดิน ที่เหยียบ แล้วเราจึงจะจับอุปกรณ์จับอาวุธจับมีดจับขวานขึ้นมาแล้วก็ฟันกิ่งไม้ได้ ถ้าเราไม่มีที่เหยียบที่ยันแล้วเราไม่สามารถทำงานนั้นได้เลย ท่านบอกว่าศีลเนี่ยก็เปรียบเหมือนผืนแผ่นดินหรือพื้นที่เราเหยียบยันนั้น ทีนี้ถึงแม้มี พื้นมีที่เหยียบแล้วบางคราวพื้นนั้นก็ไม่มั่นคง ถ้าพื้นคลอนแคลนก็ทำงานไม่สะดวกทำงานไม่ถนัด งานก็อาจจะสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง เช่นว่าตัดต้นไม้อย่างตัวอย่างเมื่อกี้ถ้าพื้นตรงนั้นเกิด ไม่มั่นคงเช่นเราเหยียบอยู่บนพื้นกระดานแล้วปูไว้แล้วก็คลอนแคลนโยกไปมา เราอาจจะตัดไม่สำเร็จ หรือว่าถ้ากำลังของเราดี มีดก็คมมาก ก็อาจจะตัดได้แต่ถ้ามีดก็เกิดไม่คม กำลังของเราก็ไม่ดีก็เลยไม่มีทางตัดได้สำเร็จ อันนี้ก็สัมพันธ์กัน ถ้าจะเปรียบท่านบอกว่าพื้นดินพื้นดินนั้นก็เหมือนกับศีล แล้วก็กำลังที่ตัดนั้นเหมือนสมาธิ มีดที่คมอุปกรณ์นั้นก็เหมือนกับปัญญา ถ้าหากว่ามีศีลมั่นคงแล้ว ก็จะเป็นเหตุให้ช่วยให้สมาธิกำลังของเรานั้นดีขึ้นแม้เราจะกำลังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ แต่พื้นที่มั่นคงนั่นแหละช่วยเราได้ แล้วมีดคือปัญญานั้น แม้จะไม่คมนักก็ยังใช้งานได้สำเร็จ แต่ถ้าหากว่า ศีลของเราไม่มั่นคงคลอนแคลน เราก็อาจจะต้องอาศัยปัญญาที่เป็นมีดอันคมกริบ และก็กำลังคือสมาธิที่เข้มแข็งมาก แต่อย่างไรก็ตามไปอันว่าศีลเนี่ยเป็นหลักสำคัญในเบื้องต้น อย่างเป็นพื้นที่เหยียบยันที่จะทำให้ทำงานได้สำเร็จ เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้ พุทธศาสนิกชนเนี่ยเห็นความสำคัญของศีล แล้วก็พยายามที่จะเจริญศีลขึ้นมารักษาศีลให้เป็นปกติ เป็นพื้นที่มั่นคงอยู่ในจิตใจ เพราะว่าศีลนั้นเป็นพื้นฐานที่มั่นคง ในจิตใจของตนเองด้วยในทางสังคมด้วย เมื่อ อยู่ภายในใจของตนเองจิตใจของตนเองก็สงบเยือกเย็นไม่กระวนกระวายจะบำเพ็ญสมาธิก็ทำได้สะดวกขึ้นจะคิดนึกอะไรนี้เพื่อเจริญปัญญาก็ทำได้สะดวก นี่แสดงออกมาในภายนอก ศีลในระดับสังคมถ้าหากว่าคนเราไม่เบียดเบียนกันสังคมมีความปกติสุข ก็เรียกว่าสังคมนั้นมีความมั่นคงคนจะทำงานทำการทำธุรกิจอะไรก็ทำได้สะดวกแต่ถ้าสังคมนี้มีการเบียดเบียนกันมาก เราจะเห็นว่าแม้จะไปไหนมาไหนก็หวาดระแวงเพราะฉะนั้นจะดำเนินธุรกิจทำอะไรก็ไม่สะดวกบางอย่างก็ต้องเว้นจะไปไหนค่ำคืนก็ไปไม่ได้เป็นต้นหรือไปในสถานที่บางแห่งไปไม่ได้การงานของมนุษย์ก็ไม่เป็นไปโดยสะดวก ในระดับสังคมก็ดีในระดับจิตใจก็ดีศีลก็มีความสำคัญอย่างที่กล่าวมานี้ เพราะฉะนั้นก็ให้สร้างศีลไว้เป็นพื้นฐานอันมั่นคงในจิตใจและในสังคม แล้วก็จะทำให้ ดำเนินก้าวหน้าไปในกิจการงานทั้งที่เรียกว่าทางโลกและทางธรรมทั้งในทางสังคมและในจิตใจของแต่ละคน ศีลมีความสำคัญแล้วก็อานิสงส์อย่างกล่าวมานี้เป็นพื้นฐานที่จะให้ก้าวต่อไปในสมาธิและปัญญา ส่วนเรื่องสมาธิและปัญญาเป็นยังไงอาตมาภาพก็คงจะได้มีโอกาสกล่าวต่อไปในเบื้องหน้า สำหรับวันนี้ก็ขอ ยุติธรรมกถาเกี่ยวกับเรื่องศีล พร้อมทั้งความสำคัญของศีลไว้พอสมควรกับเวลาเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาโยม